บอกต่อไหมคะ
อร่อยต้องบอกต่อนะคะพี่ตุ๊กวิยดาโกมารกุลค่ะ เลิกร้องเพลงได้แล้วมาทำพายเลยค่ะ พายไก่พายแอปเปิลเบอร์โทรเหรอคะมองไม่เห็นอีก
รับบทเป็น หนูบอกให้
อ่าน้องเจินบอก
add ไลน์นะคะตาม
คุณย่าป้ายแดง จิ๊กนวรัตน์สุดปลื้ม อวดโฉม หลานชายน่ารัก พร้อมกับหน้าตึงแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นปลื้มแบบสุดๆ ได้เป็นคุณย่าแล้วสำหรับจิ๊กนวรัตน์นางเอกระดับตำนานที่ออกมาอวดโฉมหลานชายคนแรก หลังภรรยาสาวของลูกชายเจเจนวัฒน์คลอดหลานให้อุ้มเป็นปลื้มมากมาย ที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาเปิดเผยข่าวดีของลูกชายคนเล็กเจเจนวัฒน์หลังเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าสาวคนสวยเชอรี่ไปเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิ๊กนวรัตน์ก็ได้ออกมาเผยข่าวดีของลูกชายและเจ้าตัวอีกครั้ง เพราะได้ขึ้นแท่นเป็นคุณย่าป้ายแดงเรียบร้อยแล้ว โดยจิ๊กนวรัตน์ได้เผยภาพขณะอุ้มน้องโนอาหลานชายตัวน้อยไว้ในอ้อมกอด พร้อมเผยข้อความสุดปลื้มใจไว้ว่า ขอต้อนรับสมาชิกของครอบครัวน้องโนอานาคิน ยุคตนัน ลูกชายของเจเจและเชอรี่ ย่าจิ๊กดีใจและรักหลานมากๆนะครับ งานนี้แฟนๆก็ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับคุณย่า เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นคุณย่ายังสาวแล้วยังสวย และมีหลานตามใจเขาล่ะค่ะ นี่เรียกได้ว่าเป็นความสุขของคุณย่าวัยนี้เลยทีเดียว และต้องยอมรับนะคะว่าไม่ได้เห็น คุณจิ๊กนวรัตน์นานๆที ก็มีใบหน้าที่สวยมากขึ้นทุกๆวัน และดูหน้าเด็กมากๆจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้สาวจิ๊กนวรัตน์ก็ได้ขึ้นเขียงศัลยกรรม ดึงหน้าจากทางโรงพยาบาลชื่อดังนั่นเองค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าทำแล้วสวยก็น่าจะทำแหละค่ะ เพราะต้องยอมรับนะคะว่าเมื่อก่อนคุณจิ๊กนวรัตน์เป็นคนที่สวยมากๆจึงโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ ความสวยในครั้งนี้ถึงจะมีการดึงหน้าศัลยกรรมแต่สุดท้ายแล้วถ้าสวยก็ผ่านค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณย่ายังสาวอย่างคุณจิ๊กนวรัตน์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า